สวัสดียามเช้า ทาไปแล้วสองฮอบ เหลือเก็บขอบ ตัวนี้ยังบ่ดีอยู่ เหลือขอบล่างขอบบน เช้านี้ก็ยังอยู่ตึกใหญ่ รอท่าลูกน้อง สั่งงานลูกน้อง สิได้ไปทางใดอีกมื้อนี้ สองสามงาน โอ้ย เฮ็ดสีเหี่ย หำเว้ย เต็มโต๊ะ ขาวจันทร์พาน คอยติดตามต่อไปครับ ว่าสิไปทางใดมื้อนี้ แล้วไปอีกห้องหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย แล้วแล้วก็ไปอีกห้องใหม่บัดนี้ ห้องนี้แล้วแล้ว หลังจากห้องนั้นเสร็จแล้วก็มาอีกห้องหนึ่งบัดนี้ ห้องนี้ก็ยังงามอยู่ ทาแต่ระเบียง ระเบียงมันร่อน สีมันพอง ทาแต่ระเบียง เสร็จเรียบร้อย เอ้า เสร็จแล้วก็ไปอีกห้องใหม่บัดนี้ ย้ายไปชั้น 5 อีกห้องหนึ่ง ย้ายมาห้องที่ 3 แล้ว ห้องนี้ก็ทาแต่ระเบียงแล้วมั้ง รื้อแอร์ออก มีแต่ฮูต้องป่องแตงแปง ข้างในก็ยังดีอยู่ ทาแต่ระเบียงก็เอาละห้องนี้ เอาติดตามกันไปครับว่าสิไปทางไหนต่ออีก สีก็มาแล้วบาดนี้ 14 ถัง อืดมูลทาคือสิได้ทา นี่ก็ทาสีห้องชั้น 5 ก่อน โอ้ย แดดคือเก่า ขี้อีเกีย เกียได้มานอนอยู่นี่เนาะ ขึ้นมาเทิงก็แดดคักแดดแน่ มาอีกแล้ว นกขนหญ้ามาเฮ็ดฮังอีกแล้ว มีแต่หญ้าเต็มอือตื้อเลย แดดคัก ติดตามกันต่อไปครับ ครึ้ม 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 คือฝนสิตก นกกะเต็มขี้ เอาไม้กวาดมากวาดใบ ไคแน่มื้อนี้ แดดบ่แฮง ยามเช้าเลยบ่ค่อยมีแดด รอบที่ 3 นี่ ได้มาแล้วฝ้ายหนึ่ง หมดไปสามสี่ถังแล้ว ถังที่ 5 กำลังเริ่ม ให้ลูกน้องทาสี ลูกพี่ก็สร้างเตา เตาน้ำมันเก่า สร้างเตาไว้ใช้งาน ใช้น้ำมันเก่า น้ำมันพืช เสร็จไปหนึ่งข้าง หนึ่งฝ่าย เคิ่งแล้ว บ่เคิ่งดีปานใด เหลือแต่เก็บขอบ หมดไปจักถังล่ะ หก เจ็ด หมดไปเจ็ดถัง หกถัง หมดไปหกแล้ว โอ้ บ่ายมาก็เริ่มแดด เที่ยงแล้วตอนนี้ หากินข้าวก่อน บ่ายค่อยว่ากันอีก ลมก็แฮง เกือบเสร็จแล้วนะ ใกล้แล้วล่ะ เหลือปั๊มลมมาใส่ เอาปั๊มลมมาใส่ แล้วก็ถังน้ำมันก็มีแล้ว รอแต่ประกอบแล้วก็ปั๊มลมใส่ เตาใช้น้ำมันเก่า น้ำมันพืชหรือน้ำมันเครื่องเก่า เกือบแล้วล่ะ น้องทาสีก็แล้วไปฝั่งหนึ่ง เหลือแต่เก็บขอบ เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แล้วไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง มื้ออื่นก็ว่าต่อ เอากะ มื้อนี้กะค่ำแล้ว 5 โมงแล้ว ลูกน้องก็ไปเบิดแล้ว ก็เลิกงานแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ มื้ออื่นก็คอยติดตามกันใหม่ ว่าสิไปทางใดต่อ ประกอบนี่แล้วก็สิลองทดลองเบิ่งซั่น เอา จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะ